กระพันกระพันก็คือคงกระพันชาตรีคงกระพันชาตรีนี่ใช่กันทุกภาษา,ามีคำพูดในทุกภาษาว่าคงกระพันทนต่ออันตร,รายทนต่อการทำลายแต่ว่า <c oughs> คงกระพัน ในภาษาคนก็คงกระพันต่อสาธตราอาวุธยิงไม่เข้าฟันไม่ออกนี่เรียกว่าคงกระพันก็คืชอบกันมากศึกษากันมากก็เรียนกันมากแต่วันนั้นมันเป็นภาษาคนคงกระพันอย่างนั้นในภาษาคนจริงบ้างเท็จบ้างอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าว่าคงกระพันในภาษาธรรมแล้วมันก็คงกระพันต่อการบีคั้นของกิเลสและความทุกข์ กิเลสบีบขั้นไม่ได้เรามีธรรมะพอต่อสู้การบีบขั้นของกิเลสอย่างนี้เราคงกระพันต่ออาวุธของกิเลสต่อการบีบขั้นของกิเลสหรือจะเลยไปถึงความทุกข์ก็ได้คงกระพันต่อความทุกข์อย่างที่พูดไว้เสมอว่าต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 าเช่นนั่นเองเลยนี่เครื่องรางที่ทําให้คงกระพันที่สุดกิเลสโลหน้นามาก็เห็นเช่นนั่นเอง ก็ไม่หลงรักหลงโกรธคามทุกข์มากรเช่นนั่นเองไม่สุขไม่ทุกข์มีความคงกระพันอย่างยิ่งด้วยถือธรรมะสูงสุด <c oughs> ในพระพุทธศาสนาคือคําว่าตทัตาตถัตามันก็เป็นอันเดียวกับสุญญาตาอิทปัปยาตาตรู้เรื่องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทําให้เป็นทุกข์ได้ไม่มีทาอะไรมาเป็นทุกข์ได้นะั่นคือการคงกระพัน จะใส่ชาตรีก็ไปด้วยกันได้คงกระพันชาตรีอะไรมาทําให้เป็นทุกข์ไม่ได้ในภาษาคนทนต่ออาวุธธรรมดาสามัญในภาษาธรรมก็ทนต่อสิ่งร้ายกาดที่สุดคือกิเลสและความทุกข์